อย่าประมาท เพียงคุณทำความสะอาดหิ้งพระวันนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนดวง พุ่งแรง บุญหนุนเต็มพลัง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องเพลินธรรมด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ทุกบ้านทุกครอบครัวมีหิ้งพระ หิ้งพระไม่ใช่เพียงแค่ที่วางรูปพระหรือเครื่องบูชา แต่เป็นศูนย์กลางพลังบุญ พลังดวง และโชคลาภของบ้าน การละเลยหิ้งพระให้สกปรก จะไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป เพราะเชื่อว่าหิ้งพระที่ไม่สะอาด คือแหล่งรวมพลังลบ ที่สามารถดึงพลังร้ายเข้าบ้านได้โดยไม่รู้ตัว หลายคนอาจคิดว่า แค่เช็ดฝุ่นนิดหน่อยก็พอแล้ว แต่ความจริงแล้ว ฝุ่นบนหิ้งพระเล็กน้อย ก็สามารถเสื่อมพลังบุญได้ ทุกหยดฝุ่นคือตัวแทนของพลังลบที่สะสมอยู่ หากปล่อยไว้หิ้งพระจะกลายเป็นจุดดึงดูดความอับโชค เสื่อมลาภ เสื่อมยศ และความสำเร็จจะค่อยๆถอยห่าง หากบ้านคุณมีหิ้งพระที่ไม่สะอาด อาจสังเกตได้จากสัญญาณเหล่านี้ หนึ่ง ชีวิตติดขัดเรื่องการเงิน เงินทองหายาก ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ดวงการเงินถูกเบียดบัง พลังลบบนหิ้งพระมีผลต่อโชคลาภโดยตรง สอง เรื่องงานและชื่อเสียงติดขัด การทำงานไม่ราบรื่น เจ้านายหรือผู้ใหญ่ไม่เห็นความดีของคุณ การถูกมองข้ามหรือเสียเครดิต มักจะเกิดจากพลังลบสะสมบนหิ้งพระ สาม สุขภาพจิตและความสัมพันธ์แย่ลง หิ้งพระที่สกปรกจะสะท้อนพลังลบเข้าสู่ใจคนในบ้านทำให้เกิดความหงุดหงิดง่าย น้อยใจบ่อย และความสัมพันธ์ในครอบครัวสะดุด สี่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นบ่อยๆ เหตุร้ายเล็กๆน้อยๆเกิดซ้ำซาก เช่น ของเสียแตกหัก โชคร้ายเล็กๆน้อยๆ หรือต้องเจอปัญหาแบบไม่คาดคิด จึงย้ำว่าการทำความสะอาดหิ้งพระเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนี่คือการป้องกันดวงจากพลังร้าย และเสริมพลังบุญให้ตัวเองและครอบครัว ทำไมหิ้งพระสกปรกถึงดึงพลังร้าย หิ้งพระคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นจุดรวมพลังบุญและพลังดี หากไม่รักษาความสะอาด ฝุ่นและสิ่งสกปรก เท่ากับตัวแทนของพลังลบ หินหรือสิ่งของที่วางไม่เป็นระเบียบ เท่ากับสัญลักษณ์ความวุ่นวาย จะทำให้โชคลาภสะดุด อาหารค้างบนหิ้งพระ จะดึงดูดพลังงานติดขัด ดังนั้น หิ้งพระที่สกปรก เปรียบเสมือนประตูเปิดให้ดาวเคราะห์หรือพลังลบเข้ามา หากไม่ทำความสะอาดบ่อยๆ พลังลบจะสะสมเรื่อยๆ จนส่งผลต่อดวงชะตา วิธีทำความสะอาดหิ้งพระ เริ่มต้นด้วยใจสงบ ก่อนเริ่มเช็ดหิ้งพระ ต้องตั้งใจให้บริสุทธิ์ ไม่พูดคำหยาบหรือโมโหระหว่างทำ พลังใจสะอาดจะช่วยเพิ่มบุญให้หิ้งพระ เช็ดฝุ่นอย่างสม่ำเสมอ ควรทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือมากกว่านั้น สำหรับบ้านที่มีฝุ่นเยอะ ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ด จัดระเบียบเครื่องบูชา เครื่องบูชาทุกชิ้นควรอยู่ในตำแหน่งเหมาะสม เรียงให้เป็นระเบียบอย่าวางซ้อนกัน เปลี่ยนน้ำและอาหารสด น้ำที่ตั้งบนหิ้งพระ ควรเปลี่ยนทุกวัน อาหารหรือผลไม้สด ต้องเปลี่ยนทันทีหากเริ่มเน่าเสีย จุดธูปเทียนและสวดมนต์ หลังทำความสะอาด จุดธูปเทียนสวดมนต์ อัญเชิญพลังบุญให้เต็มหิ้งพระ เพิ่มความบริสุทธิ์ให้พลัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นหากละเลย หลายคนยืนยันตรงกันว่า บ้านที่ไม่ดูแลหิ้งพระ จะเจอเคราะห์ซ้ำซาก เช่น เจ็บป่วยบ่อย หรือมีอาการไม่สบายโดยไม่ทราบสาเหตุ งานไม่รุ่งเรือง โดนมองข้ามความสามารถ เสียชื่อเสียง หรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ เงินทองหายาก ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ความสัมพันธ์ครอบครัวและเพื่อนฝูง เกิดความขัดแย้งง่าย นี่คือผลจากพลังลบสะสมบนหิ้งพระ ที่เตือนแรงๆว่าอย่าละเลยเด็ดขาด พลังบุญจากหิ้งพระสะอาด ตรงกันข้าม หากหิ้งพระสะอาดอยู่เสมอ พลังบุญจะสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตคุณ โชคลาภไหลมา เงินทองเข้ามาแบบไม่คาดคิด โอกาสทางธุรกิจเปิดกว้าง งานก้าวหน้า เจ้านายและผู้ใหญ่เห็นความดี โดดเด่นในหน้าที่การงาน สุขภาพดีขึ้น พลังลบถูกทำลาย ใจสงบ สุขภาพกายและใจดีขึ้น ความสัมพันธ์ราบรื่น ครอบครัวอบอุ่น ความรักมั่นคง สรุปง่ายๆว่า หิ้งพระสะอาดเท่ากับดวงดีชัดเจน จำไว้เสมอว่า อย่ารอชีวิตติดขัด แล้วค่อยทำความสะอาดหิ้งพระ หิ้งพระคือศูนย์รวมพลังบุญของบ้าน หากคุณละเลย สิ่งที่เสียหายไม่ใช่แค่ฝุ่น แต่เป็นโชคลาภ ชื่อเสียง และความมั่นคงของชีวิตคุณเอง ทำความสะอาดหิ้งพระทุกวัน หรือทุกสัปดาห์ เท่ากับการสร้างเกราะป้องกันพลังลบ และยังเป็นการสะสมบุญ หนุนดวงให้รุ่งเรือง มีผู้คนมากมายที่ประสบเหตุการณ์ตรงตามสายมูเตือนอย่างชัดเจน หนึ่งในเรื่องที่เจอมากที่สุดคือ หิ้งพระสกปรกแล้วดวงตกทันตา คุณแม่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้หิ้งพระบ้านฉันเต็มไปด้วยฝุ่น พระและเครื่องบูชาวางซ้อนกันจนรก พอผ่านไปไม่กี่เดือน ฉันเริ่มเจอปัญหาการเงิน หมุนเงินไม่ทัน งานก็ถูกมองข้าม แม้กระทั่งเรื่องสุขภาพก็เริ่มไม่ดี หลังจากเธอทำความสะอาดหิ้งพระอย่างสม่ำเสมอ จัดเครื่องบูชาให้เรียบร้อย เปลี่ยนน้ำและอาหารสดทุกวัน พร้อมสวดมนต์อัญเชิญพลังบุญกลับมา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ชีวิตดีขึ้นทันตา งานดี เงินดี ความสัมพันธ์ราบรื่น และสุขภาพดีขึ้นชัดเจน เทคนิคเสริมโชคลาภจากหิ้งพระ หิ้งพระไม่ใช่แค่สะอาด แต่ต้องถูกจัดเรียงอย่างถูกต้อง จัดตำแหน่งพระพุทธรูปให้หันไปทางทิศที่ถูกต้อง ทิศตะวันออกจะเสริมการงานและความรู้ ทิศเหนือจะเสริมโชคลาภและความมั่งคั่ง ทิศตะวันตกจะเสริมความรักและครอบครัวอบอุ่น ใช้เครื่องบูชาที่สะอาดและเป็นมงคล เช่น แจกันทองแดงสะอาด กระถางธูปสะอาด น้ำในแก้วสะอาด สวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐานทุกเช้าเย็น การสวดมนต์พร้อมจุดธูปเทียน จะช่วยเปิดพลังบุญ และสะกดพลังลบไม่ให้เข้ามา ไม่วางสิ่งของรกหรือสิ่งสกปรกใกล้หิ้งพระ สิ่งของรกเท่ากับพลังงานลบ สะสม หิ้งพระจึงควรเป็นพื้นที่ที่บริสุทธิ์ที่สุดของบ้าน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ